สวัสดีครับ กลับมาเจอกันใน Power Number อีกครั้งนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะแปลความหมายชุดตัวเลขนี้ ถ้ามันอยู่ในเบอร์โทรศัพท์มือถือของท่านแล้ว มันจะมีความหมายว่าอย่างไรนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบ อาดู หมายเลขโทรศัพท์นะครับเจ็ดตัวท้ายนะครับ และก็อยากจะเปลี่ยนเบอร์ด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็อย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับ ก็ ก็ลองเอาไปพิสูจน์ก่อนนะครับ ค่อยค่อยตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ ก็มา เอาว่าด้วยหกหกครับหกหกนี่จะมีความหมายว่าอย่างไรนะครับ หกหกมันจะเป็นแทน นี่จะเป็นแทนเรื่องของเงินนะครับ เรื่องของ อารมณ์ อารมณ์ดีนะครับ สนุกสนานนะครับ มีเสน่ห์ มีความเซ็กซี่ เซ็กซี่เบาๆนะฮะ อ่า เป็นเบอร์ที่จัดว่าดีทีเดียวนะครับสำหรับเลขหกหกนี้ นะครับ แต่ข้อเสียก็คือจะเป็นคนที่อ้วนง่ายนะครับ เพราะเพราะว่าเป็นคนที่กินเก่ง เบอร์หกเป็นเบอร์ของ เรื่องของอารมณ์ที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใสดี เพราะว่าเรื่องเงิน ไม่ขาดสายอยู่แล้วเลขหกหกนะครับ เงินดีอารมณ์ดีกินเก่งสนุกสนานนะครับ มีเสน่ห์น่ารัก เซ็กซี่เบาๆนะครับ รักสวยรักงาม บางทีทำตัวสบายเกินไปนะ มันก็เลยกินเก่งอ้วนง่ายนั่นเองนะครับ มันเลยเป็นจัดที่ว่าน่า น่าอิจฉามากครับ เบอร์นี้ถ้าอยู่ในเบอร์โทรศัพท์ของท่านนะครับ หกหก ไม่ว่าใครมีหมายเลขหก จุดเด่นก็จะคือ มีความอารมณ์ขันอารมณ์ดีอยู่แล้วนะครับ หมายเลขหก ข้อระวังก็คือกินเก่งนะครับ เพราะว่าบางทีทำตัวสบายจนเกินไป ก็แนะนำให้อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ คลิปต่อไปเจอกันครับ สวัสดีครับ